สำหรับชุด Clean and Fresh Collection เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ค่ะ เพราะว่าจากราคาเต็มนะคะ 4,550 นะคะ เหลือ 3,350 เท่ากับว่าเราอะ save ได้ถึง 1,100 บาทนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราสามารถใช้กันได้อยู่ทุกๆวันนะคะ จะมี Essential Oil ทั้งหมด 5 กลิ่นนะคะ กลิ่นแรกก็คือ Tree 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 เนี่ยเราใช้โดยทั่วๆไปเลยจะเป็นการฆ่าเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะ เราโดยมากเนี่ยเราจะได้ยิน TT ในเรื่องของสิวนะคะ เราก็อาจจะไปผสมกับโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าฆ่าเชื้อราต่างๆ หยดใส่น้ำที่สำหรับแช่เท้าก็ได้เช่นกันค่ะ กลิ่นที่2นะคะ Purify นะคะ Purify เป็นน้ำมัน blend นะคะที่เหมาะสำหรับการทำความสะอาดนะคะสำหรับคุณแม่บ้านเองก็อาจจะใช้ Purify นะคะในการเช็ดทำความสะอาดเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งถูบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออาจจะเอาไปหยดในเครื่องกระจายกลิ่นนะคะ เพื่อทำความสะอาดอากาศก็ได้เช่นกันค่ะ กลิ่นที่3นะคะเป็นกลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ เป็นกลิ่นที่พวกเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบหายใจนะคะ หยดใส่เครื่องกระจายกลิ่น อาจจะไป blend กับกลิ่นอื่นก็ได้ ถ้าต้องการความสดชื่นมากขึ้น ก็อาจจะหยดเปปเปอร์มินต์ไปอีกหน่อยก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับกลิ่นที่4นะคะ เป็นกลิ่น Easy Air กลิ่น Easy Air ก็คือเป็นกลิ่นที่ช่วยทำให้เราหายใจคล่อง หายใจสะดวกมากขึ้น เป็นน้ำมัน blend นะคะ เรามักจะเอาไปหยดใส่เครื่องกระจายกลิ่นนะคะ จะทาตรง หน้าอกแบบนั้นก็ได้นะคะ อย่างถ้าก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ Easy Air นะคะ เพื่อทำให้หายใจดีหายใจคล่องในช่วงที่ระหว่างเรานอนนะคะ หลายๆคนเนี่ยมี feedback มาบอกว่า ลดอาการกรนได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะก็คือ On Guard นะคะ On Guard จะเป็นกลิ่นที่ช่วยเหมือนแบบเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวนะคะ ก็หลายๆคนก็อาจจะหยดคู่กับ Easy Air นะคะก่อนนอน 1 เขาช่วยทำให้อากาศสะอาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ 2 จะเป็นการช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เราได้ดีขึ้นนะคะสำหรับ On Guard แล้วนะคะ ก็หลายๆคนก็คือใช้ได้หลายรูปแบบเลย คุณแม่บ้านเองก็เอาไปผสมน้ำที่จะใช้เช็ดความสะอาดก็ได้นะคะ หรือว่าถูบ้านก็ได้ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรามีลูกเล็กๆเนาะเราก็อาจจะใช้ On Guard เนี่ยค่ะ หยดใส่น้ำเจือจางกับน้ำนะคะ อาจจะเช็ดทำความสะอาดของเล่นให้ลูกแบบนั้นก็ได้เช่นกันค่ะ ก็เซตนี้นะคะเป็นเซตถือว่าเป็นเซตที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ก็ ทำให้เราประหยัดเงินได้ถึง 1,100 บาทนะคะ ก็โปรโมชั่น Fresh and Clean นะคะ ก็จะภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกับผู้ที่แนะนำเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ